สวัสดีครับผมอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ ดูครับนกกระยางมาคอย ตั้งแต่เช้าเลยคอยแมคโครจะทำงาน แมคโครยังไม่ได้ลงมือเลยครับ <coughs> ไปเอารถมาเติมน้ำมันก่อนครับ วันนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วครับ เจ้าของที่เขาลากเส้นไว้ให้ ให้ดึงตัดสโลปลงไป ตามรอย ตัดตลอดแนวเลยครับ เขาทำแนวให้ดีมากเลยครับ ก็ตัดหลังลงแล้วก็ตัดข้างออกด้วย มัน มัน มันใหญ่ไปหน่อยครับ เขาว่าอย่างนั้นครับ นี่อยู่กับเจ้าสี่สิบห้าเหมือนเดิมครับ ช่วงนี้งานเจ้าสี่ห้าครับ ตัดไปตามที่เขาได้ของที่ได้โยงนะครับ ประมาณนี้ตัดเสร็จแล้วก็เอาไปไว้บนหลังร่อง ให้ ให้หลังร่องมันสูงขึ้น น้ำมันจะได้ไม่ท่วมไม่ขังครับ ตัดก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ได้ทำไปแล้ว ครับ เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ เดี๋ยวเอาแมคโคร ไปเติมน้ำมันก่อนครับ ครับ เดี๋ยวขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ